กดให้แน่นนะทุกคน
หลอดยาวไปไหน
ไม่น่าเชื่อว่าจะปั่นได้ละเอียดขนาดนี้ค่ะทุกคน คืออย่างนี้ค่ะ แม่โบซื้อเจ้าเครื่องนี้มาในราคา100กว่าบาท ไม่คิดว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดนี้ แถมคมด้วยนะคะทุกคน บาดมือไปแล้วหนึ่งที ตอนแรกอะแม่โบจะซื้อมาแล้วก็มาปั่นน้ำจิ้มค่ะ แต่เลื่อนไปดูรีวิวเขาบอกว่าปั่นละเอียดดีมาก สรุปดิฉันอยากกินน้ำอะโวคาโดค่ะ ก็เลยเอามาปั่นอะโวคาโดก่อนเลย อะโวคาโดนี้ก็เนื้อดีมากนะคะ แม่โบได้มาจากโลตัสค่ะทุกคน พันธุ์แฮสด้วย มันดีเลยค่ะ สูตรน้ำปั่นอะโวคาโดสูตรนี้คือเลิศค่ะทุกคน กำลังดี แม่โบใช้อะโวคาโด 1 ลูกนะ นมสด 150 ml และน้ำผึ้ง 3 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งครึ่งแก้วค่ะ จริงแล้วตอนนี้ต้องใส่ใบมีดไปก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ส่วนผสมเนี่ย แล้วก็ปิดฝาแค่นั้นเลย กดลงไปต้องหมุนให้แน่นๆเลยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน ปั่นละเอียดดีมากเลย ดูเนื้อสิ แบบนี้น่าจะต้องถอยใหม่อีกเครื่อง ถ้าใครสนใจแม่โบทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอตัวไปกินอะโวคาโดปั่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย